มาลุ้นด้วงสิครับผม ด้วงด้วง อ้าว เข้าครับผมด้วง นี่ครับด้วงของนานาเขาลืมใส่ลืมแล้วลืมเก็บครับผม ได้แต้มเฉย ผมกลัวลมอย่างเดียวนะครับที่ทำให้ลั่น เป็นไปตามที่คิดครับผม หลังสุดท้ายว่าไง หลังนี้เหมือนเดิมครับผมอ้าวหลังนี้ได้ตัวนี่หว่า มีแต้มแล้วครับผมนึกว่าจะไม่ได้แต้มเนี่ย เดี๋ยวให้ดูครับผม เนี่ย หนึ่งแต้มครับผม นี่ครับอีกหลังครับผมอีกตัว เมื่อกี้ผมลืมกดถ่ายให้ดูครับผม ใต้ต้นปาล์มเนี่ยครับผม ใสงามๆเลยครับ ตรงไหนเหอะนุ่นไม้ของนานาเขา ขาวโพลนเลยครับจุดนี้นุ่น สงสัยนานาเข้าไปหมดแล้ว ใต้โคนปาล์มครับผม อ้าวเรียบร้อยครับผม นี่แหละใต้โคนปาล์มยังมีตัวเข้าครับผม โคนปาล์ม อ้าวหลังนี้กุดจูดครับผมโคนปาล์ม มีตัวเข้าตรงนี้ครับผม เนี่ย น้องยังไม่ตุยครับนี่ โอ้เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ย เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับผม พบกับพวกเราแล้วครับผมหาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม ออกหมายดักหนูเช่นเคยครับพบกันช่วงบ่าย เวลาเดิม หมายเดิมครับผม ไปแล้วนู่นนาจิ วันนี้หมาย ในป่าเช่นเดิมครับหมายลกหน่อย นาจิ ติดใจ นาจิติดใจหนูหนูตัวใหญ่ครับผม ก็เลยชวนเข้าหมายลกอีกแล้วครับผม นู่นครับผม ไปครับไปลุ้นจะมีร่องมีรอยให้ใส่งามๆหรือเปล่า ลืมด้วงอีกไง ไอ้กบเนี่ยนี่ด้วงไอ้กบ
วันแรกเลยเนี่ย มีสองเจ้าเนี่ยก็วังที่พูนเนี่ย
อืม นี่ครับ มีนานาลืมด้วงทิ้งไว้ด้วยครับผม ว่าจะลงหมายนี้ก็ไม่ได้ลงแล้วครับเนื่องจากว่า นานาท่านอื่นลงไปแล้วครับผม เราจำเป็นต้องย้ายจุดครับผม ครับผม ไปลงหมายยาขนจุด นั้นครับผมจุดที่ผ่านมา ผมลงไป แปดหลังครับน้าลงไปเก้าหลังครับผม หมายที่เรามาล้อมครั้งไหนก็ไม่เคย ผิดหวังนะครับผม วันนี้ลงไว้คนละเจ็ดแปดหลังครับผม อันนี้ ตกลงกันว่าจะไปหมายล่องครับผม เนื่องจากว่าหมาย สวนปาล์มรกๆแถวนี้ร่องรอยไม่ค่อยมีครับผม แล้วก็ฝั่ง นี้นาๆมาลงกันเยอะครับผม นี่ครับรอยกัด รอยกัดหญ้า ลงไว้ตรงนี้ครับผม เอานี่ปิดบังหน่อย ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงอีกหมายแล้วครับผม
ลองโน้นเนี่ย ไง
ไม่รู้อ่ะ
ลองว่าลองนี้เปล่า
ไม่รู้จะลงนี่หรือล่องนู้นครับผม ลงไปนี่ก่อนดีกว่า ลงไปนี่ก่อน ไปครับ ไป หาที่ดักที่ใส่ครับผม นี่ครับ โคนปาล์มไม่หลับไม่จำครับผม ใส่โคนปาล์มไม่หลับไม่จำ ใส่เหมือนเดิมครับผม ลุ้นที่พรุ่งนี้มันจะมีตัวเข้าไหม เดี๋ยวร่องรอยแบบนี้ก็จำเป็นต้องใส่แล้วครับผม รอยกัดกัดใหม่ๆแล้วครับผม ฝั่งนู้นนะครับผม ใส่ไปหลังนึงครับผม
ล่องชุดทั้งนี้เนี่ยที่กูหายสองอัน
วันนี้ใส่ร่องเก่าไงใส่รอยเก่าไง
ตรงไหนวะ
ไม่มีรอยใหม่เลยไง นะบอกดักมีแต่ร่องรอยเก่าครับวันนี้
ไม่มีรอยกัดเลย
พรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ จะเจ๊งเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า ผมคนเดียวนะเจ๊งนะไม่เคยเจ๊งหรอกนะ
เฮียในตัวเดียวยังได้ ชิบหาย
ไงครับผม ตอนนี้ก็ลงกับดักครบมาแล้วครับผมของผม สี่สิบหลังครับผม <coughs> ของน้าสี่สิบสองนู่น เดินง่วนหาอยู่นะครับอีกหลังหนึ่ง ไม่รู้จะใส่ตรงไหนดี เฮ้อ ไปครับ พรุ่งนี้เช้า เป้าหมายก็ยังคงเช่นเดิมครับผม สิบแต้มน้าสิบห้าแต้ม ไม่รู้จะมีตัว ให้หิ้วหางถึงสิบแต้มหรือเปล่าไม่รู้พรุ่งนี้ ไปลุ้นตอนเช้ากันครับผม
เอานี้หรือจะเอาโน้นดีวะ
ความมั่นใจก็เหมือนเมื่อวานนี่แหละครับผม ร่องรอยเดิมทั้งนั้นร่องรอยเก่า ใส่หนูแบบใส่ดักแบบหนูนาพาโชคครับผมเสียงดวง ไปครับลุ้นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่ขออะไรมาก ขอจุดละตัวก็พอผม ใส่ทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด จุดครับผม ขอจุดละตัว จุดใหญ่ขอสักสามตัวเป็นสิบเอ็ดแต้มครับผม ให้มันเลยเป้าสักวันหน่อยสิ ได้เวลาสามสี่แต้มอย่างนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย น้าจะเอา สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ ได้เวลามาเก็บกู้กับดักกันแล้วครับผม
เจ็ดอัน
หลังจากที่เมื่อคืนมี ฝนฟ้า ลมแรงครับผมฝนแต่ไม่หนักครับผม ไปครับไปลุ้นผลงานไปพร้อมๆกันครับผม ไปครับ ลงตรงไหนนะ ในคลอง ในคลองสามหลัง ตรงนี้ใส่กี่หลังนั่นนะ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดอะ ผมใส่กี่หลังวะ จำไม่ได้ซะแล้ว หลายจุดจัดจำไม่ได้ครับผม ว่าใส่กี่หลังกี่หลัง ตรงไหนวะเนี่ย อ้าวกลับลั่นครับผม ลั่นฟาวอีกแล้วนะ เนี่ย ว่าฝนแน่ลมแน่เนี่ย หกหลังแล้วนะ แปด เออห้าหลัง หลังนี้ว่าไงครับผม อ้าวหลังนี้ก็ลั่นโอ้ยไม่ไหวแล้วนะ ผมว่าลมแล้วเนี่ย น่าจะเป็นที่ลมแล้วเนี่ย เอ้าก็มันอยู่ในพงหญ้า สองหลังลั่นทั้งสองหลังเลยครับผมอะ ขนาดตั้งไว้
ดูสองหลังเห็นลั่นสักหลัง
ห่างๆแล้วนั่นน่ะ ไปลุ้นอีก สามหลังครับผม สามหลังจะมีตัวมีแต้มให้ ชมกันหรือเปล่าครับผม นาผ่านไปกี่หลังแล้วสองหลัง หลังนี้ หลังนี้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวนู่น จะเจ๊งกันวันนี้แหละครับผม เดี๋ยวไปเก็บหลังในเข้ามาก่อนครับผม ไม่มีไม่ได้มีความมั่นใจกันเลยครับผมที่ดักที่ใส่วันนี้ ใส่กันหลายจุดมากครับผม เนื่องจากหาที่ใส่ไม่ได้ มีแต่ร่องรอยเดิมทั้งนั้นครับผม หลังนี้ล่ะ อ้าวหลังนี้กลับก็ลั่นอีกอะ กลับลั่นอีกแล้วนะ โอ้มันไม่ใช่หรอก หลังสุดท้ายครับผม ผมกลัวลมอย่างเดียวนะครับที่ทำให้ลั่น เป็นไปตามที่คิดครับผม หลังสุดท้ายว่าไง หลังนี้เหมือนเดิมครับผมอ้าวหลังนี้ได้ตัวนี่หว่า มีแต้มแล้วครับผมนึกว่าจะไม่ได้แต้มเนี่ย เดี๋ยวให้ดูครับผม เนี่ย หนึ่งแต้มครับผม ไปแล้วนะ หลงกลับอีกแล้วครับผม เออขนาดใส่น้อยยังหลงนะเนี่ย ดูของน้าอีกหลังสุดท้าย ใช่ไหม มาอีกสามหลังในคัน ใน ในร่องนะครับผม
ให้นุเลยวันนี้ยับเยิน
โอ้ย งานยังไม่จบเลย ผ่านไปเจ็ดหลังเอง หลังนี้โอ้ยเหมือนเดิมครับผม นู่น อีกหลังครับ ตรงนี้ว่าไงโอ้เหมือนเดิม นู่น ว่ามีรอยกัดแทะอยู่ครับตรงนี้ หลังสุดท้ายครับผม ในคันในคูในคลอง จะมีตัวไหมเนี่ยไหนวะ เอา นะ กลับหาย เอา หายไปไหนมันโอ้ยตรงนู้น เหมือนเดิม มาอีกจุดครับผม อีกจุด ตรงไหนไม่รู้เลยครับเนี่ย งงไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อ ใส่ตรงไหนอะนะ นี่ครับ มาลุ้นด้วงสิครับผม ด้วงด้วง อ้าว เข้าครับผมด้วง นี่ครับด้วงของนานาเขาลืมใส่ลืมแล้วลืมเก็บครับผม ได้แต้มเฉย ไปครับ นานาท่านใดลืมอุปกรณ์ อาวุธไว้ครับผม มารับคืนได้นะครับผมผมทดลองใส่แล้วก็โอเคครับผม ได้มาหนึ่งแต้มเลยครับ ไปลุ้นกับหลังแรกครับผม หลังจากที่ด้วงได้ตัวมาแล้วครับผม ด้วงน้าลืมน้าน้าเขาลืมไว้ครับผม เก็บมาได้เลยเอาลองเอามาทดลองใส่ ได้ตัวเฉย ดูกลับผมอีกทีครับหลังนี้โอ้ไม่มีตัวครับผม เงียบกริบ ไปครับ ลุ้นจุดต่อไป แต่ไม่รู้จุดไหนจุดนี้ของน้าหรือของผมว่าคอร์ดไว้เนี่ย คอร์ดโชว์ไว้นี่น่าจะเป็นของน้าครับผม โอ้ ไม่ลั่นเหมือนเดิม
นอกร้อนไหนวะ
มาเนี่ย
ร้อนนอกวะ
มานี่แหละมาด้วยกันนี่แหละ เอา ไปทางไหนกัน
ไม่ได้ลองมางี้แน่เลยเนาะ
มาด้วยกันนี่แหละ เนี่ยของน้ำเจอแล้วขอดไปเนี่ย ต้นปาล์มนี่ของผมหรือของน้าวะ ดูกันครับ
เดินตามมาตามนั้นเขาหมดยังวะ
นี่ของน้าครับผม ของน้าเหมือนเดิม ครับ ของผมยังหาไม่เจอเลยครับผม มีแต่น้าเจอของผมน่าจะอยู่จุดนี้ครับผม
ติดหนูก็ติดนกอะเหอะ
นกอะไร
ไอ้นกอย่างที่เคยติด
ตัวนี้น้อยนะ ของผมหลังนี้โอ้ยเหมือนเดิมครับ นู่น นะครับ รุ่นอีกหลัง อ้าวของผมลั่นเลยแล้วลองหลังในอ่ะ
มึงมึงอ่ะ
เหมือนเดิมครับผมหลังนี้อีกหลังต้นใต้ต้นปาล์มมีเสียงขู่ครับผม
กูเลยเหม็นมีรัดเลยเนี่ย
อ่ะ เนี่ยใต้ต้นปาล์มเนี่ย นี่ครับอีกหลังครับผมอีกตัว เมื่อกี้ผมลืมกดถ่ายให้ดูครับผม ใต้ต้นปาล์มเนี่ยครับผม ใสงามๆเลยครับ ครับลุ้นหลังถัดไป ลุยป่าเข้ามา ฝั่งนี้ หลังนี้ว่าไง ตรงไหนเนี่ยโอ้ตรงนู้นครับผม โอ้เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ไปครับ ต้องไปช้าๆครับผมเดี๋ยวหลง เดี๋ยวหลง อีกหลังตรงไหนครับผมโอ้ตรงป่ายักษ์ ตรงกอหญ้าขนสองกอนี่ครับผม จะมีตัวมีแต้มเพิ่มไหม โอ้ยเหมือนเดิมครับผมเนี่ย ไม่มีตัว หลุนหลังต่อไปครับผม ตรงไหนเหอะหนุนไม้ของนานาเขา ขาวโพลนเลยครับจุดนี้นุ่น สงสัยนานาเข้าไปหมดแล้ว ใต้โคนปาล์มครับผม อ้าวเรียบร้อยครับผม นี่แหละใต้โคนปาล์มยังมีตัวเข้าครับผม อีกหลังครับผม หลังใต้ต้นปาล์มเหมือนเดิม โอ้โหหลังนี้ จากที่ไม่น่าพลาดพลาดหลังนี้ครับผม ดูร่องรอยกัดใหม่ๆแล้วครับต้นนี้แต่ไม่มีตัวเข้า ไปครับ เอา ผมหลงอีกหลังหนึ่งนะเนี่ย ดูดูแล้วเนี่ย เหมือนเดิมครับผมหลังนี้ ไปครับ จุดนี้ เก็บกู้กับดักครบหมดแล้วครับผม ได้มา เป็นด้วง หนึ่งตัวครับผมแล้วก็กลับอีก สองตัวครับผม วันนี้กลับตลปัดครับผม นาแทบไม่เห็นตัวเลยครับผมไม่ไม่เห็นตัวเลยครับผมจุดนี้ ผมยังได้มาสามสี่แต้มครับผม ครับไปลุ้นจุดต่อไปครับผม
ตรงเนี้ย
นี่นะครับเก็บปากท่อนี่ได้มาตัวครับผม
มึงมีป่ะตรงเนี้ย
ไปแล้วครับนะเก็บอีกสองหลัง บอกให้รอเก็บทีเดียว ว่าจากไหน
เดิม
เหมือนเดิม หมายแก้มือครับผม หมายกัดโคนปาล์ม
ไม่ได้กัดเลยมันไม่มากัดเลยว่ะหายไปหมดแล้ว
เหรอ
โน่นมันกัดต้นโน้นนู่น มันเหลือต้นนี้
เดี๋ยวไปดูกับน้าดิ อุ๊ยอุ๊ย หมายกัดโคนปาล์มน้าเนี่ย
โน่นมันกัดต้นโน้นเลยที่ดักทีแรก
อ๋อกัดต้นโน้นแต่ไม่ดัก
แต่มันกัดนานแล้วมันไม่มีรอยมาแล้ว
มาดักต้นนี้
เลยย้ายไปที่
มายาม จุดนี้กันครับผม จุดที่สอง ที่เราลงแล้วจุดที่สองที่เราจะยามครับผม อีกจุดหนึ่งนู้นครับป่ายาขนตรงนู้นครับผม ไปครับไปลุ้นไปชมไปพร้อมๆกัน นาไปแล้วนู่น หมายลุยป่าอีกแล้วครับผม ดูหลังแรกสิ ว่าไง ว่าจังได ไม่ใช่ลมทำลั่นไปแล้วล่ะ จริงๆด้วยครับ ลั่นไปแล้วลมพำลั่นไปแล้วนะ ลั่น ไม่ติดหรอกหนูกินข้าวไปหมดเลยเนี่ย มันมีร่องรอยการกัดหญ้าอยู่ครับนั่น ลั่นฟาวครับผม ลุ้นหลังถัดไปครับผมตรงไหนวะเนี่ย ตรงไหนวะเนี่ย เอา โอ้ใต้โคนปาล์มเหมือนเดิม
มึงเหรอ
เออ
ใช่เหรอ แล้วกูมางี้เหรอ
น้าเดินเข้าป่าไปลึกๆนู่น
ฮะ
เข้าป่าไปลึกๆนู่น
แล้วนนท์ใคร
ของผม เหมือนเดิมครับผมหลังนี้
อะไรแดงๆอะไรแดงๆวางไว้ไง
หมายโคนปาล์ม มาครับลุ้นหลังต่อไป จุดไหนเอ่ย เนี่ยน้ำมาโผล่ตรงนี้นะ เอา ลั่นอีกแล้วครับผม ลั่นฟาวอีกแล้ว เฮ้ย มันใช่เลยเนี่ย มันลมหรืออะไร เออ เนี่ยของน้าอยู่เนี่ย ดูของน้าสิครับ โอ้เหมือนเดิม ของผมทำไมลั่นดีจังล่ะนะ สงสัยเจอลม ไปครับ ลุ้นหลังต่อไป
เดินตามมึงไปตรงเนี้ย
เออ
ตามเนี่ย
หลังนี้ว่าไง
ตามเปล่า
ว่าจังไดตรงไหนวะเนี่ย เนี่ยของน้าอีกแล้วเนี่ย ของน้าหลังนี้ก็ของน้า
รู้แล้วกูจะเก็บไม่ครบแล้วเลย
โอ้โหใส่ยังไงไม่หลมวะเนี่ย เอา เก็บให้น้าซะแล้ว ของผมตรงนี้โอ้เหมือนเดิม เนี่ย แต่มีกินการกินข้าวครับน่าจะเป็นหนูหลิง ผมต้องลุยป่าครับผมเนี่ย ลุยป่าเข้ามา
เนี่ยใช่ของทั้งหมดเนี่ย
ของผมนี่แหละ หรือน้าจะเดินเข้าไปดูก่อนก็ได้นะ เพื่อเป็นของน้า โอ้เหมือนเดิมครับนั่น อีกหลังครับผม บุกป่าใส่อย่างเดียวเลย โอ้เหมือนเดิมครับ
หายหนามที่อะไรตัด
นี่ครับ หลังนี้ โอ้เหมือนเดิม ดูโคนปาล์มสิครับ โคนปาล์ม โอ้เหมือนเดิมครับผม นู่น คือเก่า จะเจ๋งหรือเปล่าครับผมวันนี้จุดนี้ ยังไม่มีตัวมีแต้มกันเลยนะครับผม ไปดูโคนปาล์มอีกหลังหนึ่งครับผม โคนปาล์ม อ้าวหลังนี้กุดจูดครับผมโคนปาล์ม มีตัวเข้าตรงนี้ครับผม เนี่ย น้องยังไม่ตุยครับนี่ โอ้เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผมกองก้นกุดจูดครับผม แต้มแรกมาแล้ว อาศัยโคนปาล์มอีกแล้วครับผม โคนปาล์มทำให้ได้ตัวครับวันนี้ไม่แห้วครับจุดนี้ คราวนี้ก็ไปลุ้นจุดของอีกประมาณ สี่ห้าหลังครับผม ลุ้นอีกหลังหลังนี้สิ ดูทางวิ่งครับมัน วิ่งโอ้โหทางด่วนเข้าไปเป็นรูแล้วครับเป็นอุโมงค์เข้าไปเลย ดูที่จะมีตัวเข้ากลับหรือเปล่า เอ้ามีอะไรขยับครับผม มีอะไรขยับ มีอะไรขยับเอาเรียบร้อยครับผม อืมเป็นรุ่นเล็กๆเลยครับผม เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวเก็บครับผม ครับ ติดหาง ได้เลยครับผมได้อีกแต้มใช้กระดูกกรอบ ไม่แห้วแล้วครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปแล้วครับผมเลาะคลองอย่างเดียวเลยครับ มีตัวหรือเปล่าในคลองเนี่ย โอ้เหมือนเดิมครับผม แต่มีการเอาข้าวไปกินด้วยครับหนูลิงเนี่ย ลุ้นหลังถัดไปครับผม ตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ครับผม จะมีตัวมีแต้มเพิ่มหรือเปล่า เลาะคลองนี่ครับผม เลาะคลองเลาะล่อง โอ้ไม่มีตัวครับผม เหมือนเดิม ไปครับอีกสามหลังครับผม สามหลัง สามหลังจุดไหนครับเนี่ย โอ้ได้โคนปาล์มนี่ครับผมเหมือนเดิม นี่ครับ ได้โคนปาล์ม นึกว่าจะมีตัวเข้าอีกครับไม่มีครับผม เหมือนเดิม ดูหลังนี้ครับน่าจะเป็นหลังสุดท้าย ฝั่งสุดท้าย เอ้ากลับลั่นครับผม กลับลั่นโอ้ลั่นฟาวอีกแล้ว อือหือ ไปครับลุ้นจุดต่อไปจุดสุดท้ายครับผมป่ายาขน อีกแปดเก้าหลังครับผม
หัวนั่น
นั่นเราไม่กินหัวนั่น
เปิดหนังหัวออกไปหมดแล้วนั่น
ไปครับลุ้นจุดป่ายาขน น้าบอกได้แต้มไปแล้วนุ่น ตัวนี้ผมใส่แล้วผมไม่ได้หมายไว้ด้วยนะครับผม ไม่ได้โอ้ใส่นี่ว่า อ้าวเรียบร้อย ฮะ โอ้ยหนูอะไรไปกินนั่น ของน้าของผมก็เรียบร้อยครับผมหลังนี้ กุดจูดกองก้นกุดจูดนู่น นี่ครับผม ผมได้มาหนึ่งแต้มนะได้ไปสองแต้มนะครับผม จุดกลางลาน จุดป่าหญ้าโขนนี่หมันๆเลยนะบอกว่าไง เข้าไหม
ไม่เข้า
หลังนี้ไม่เข้าครับของนะ
หนูไม่ออกนอกซะแล้ว
หนูอยู่กลางลานท่านแล้วไง ดูของผมหลังนี้ครับผม จุดนี้ไม่ได้ใส่ โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้า ไปครับ ลุ้นหลังถัดไป หลังนี้ของผมแน่นอนใต้ต้นปาล์ม โอ้ยคือเก่าครับผม คือเก่าต้นปาล์มไม่เข็ด ไปครับผ่านมาสามหลังแล้วครับผม ได้มาหนึ่งแต้ม หลังนี้ว่าไง ใต้โคนปาล์มอีกแล้วครับผม ใต้โคนปาล์ม โอ้ เหมือนเดิมครับแต่มีการกินข้าวครับผม เออเขี่ยกินข้าวรอบนอกน่าจะเป็นหนูหลิงครับผม ใต้โคนปาล์มอีกเช่นเคย ใต้โคนปาล์มอีกเช่นเคย ว่าไง โอ้ยเหมือนเดิมครับผม นู่น โคนปาล์มเนี่ยฉลาดละกินแต่ข้าวริมๆครับผม ดูอีกหลังครับผม ใส่ร่องเดิมที่น้าแหวกใส่ ว่าไงเอ้า กลับลั่นครับผม เอ้า
เดิมมีรอยกัดก็ไม่เข้า
เฮ้ย ยังไม่ตุยด้วยครับผม เดี๋ยวเก็บก่อน โอ้โห ไปครับได้เพิ่มมาอีกแต้ม ติดปลายจมูกครับผม หลังนี้ว่าไง โอ้หลังนี้เหมือนเดิมครับผม ดูอีกหลังครับผม หลังนี้ว่าไง ใส่รอยเดิมนะ โอ้เหมือนเดิมครับผม
แหมคุยดิน
โอ้ตรงนี้ไม่ได้ใส่นะใส่ไว้ตรงนี้ เอาเอาละเอา ดูร่องรอยการเอาเอาหนูขึ้นมากินครับผมเนี่ย น่าจะเป็นนกเรืออะไร นั่นแหละนกเรืออะไรเอามากิน หลังสุดท้ายกลางลาน คือเก่าครับผม คือเก่า แต่หนูลิงเอาข้าวรอบๆไปกินครับผม มาครับมารอสรุปผลงานกันครับผมเดี๋ยวเคลียร์อุปกรณ์แป๊บ น่าจะครบแล้วแหละผมไม่นับ ครับผม มาสรุปผลงานกันครับผมเช้านี้ เช้าวันอาทิตย์นะครับผมแต่ผลงานของเอ้ยเช้าวันเสาร์นะครับผม แต่การดักวันศุกร์ครับผมศุกร์เมษา หกแปดนะครับผม นี่ครับผลงานครับผม ของผมแปดแต้มครับผม ไม่ได้เป้าหมายครับตั้งเป้าไว้สิบได้แปด นาว สี่แต้มครับตั้งเป้าไว้สิบห้า วันนี้ผัดกันแล้วครับผมเมื่อวานผมได้น้อยได้สี่แต้มวันนี้นะ
ไม่ได้เนี่ยตกสองโล
วันนี้นะได้สี่แต้มผมได้แปดแต้มครับผม ผัดกันครับผมวันนี้
ไม่มีใหญ่เลย
ครับผม ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปของเราก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้าด้วยนะครับผมเพื่อจะมี กำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม
กินอะไรกินหัวไอ้ที่ผ่า